คู้ชมคะน้ำมันมะพร้าวพระเอกของบ้านเรามานานกว่าสามพันปีแต่สามสิบปีที่แล้วมานั้นได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายคะ่ะในอันที่แท้จริงแล้วนี่น้ำมันมะพร้าวมีความหัศจันยร์มากตั้งแต่ป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคเบาหวานป้องกันและรักษาโรคมะเร็งในระยะเริ่มแรกข้อสำคัญในน้ำมันมะพร้าวมีกรดรอริกสูงนะคะ กรดรอริกนี้มีอยู่ในน้ำนมมารดาซึ่งในน้ำมันมะพร้าวจะมีกรดรอริกสูงกว่าในน้ำมมนมบารดาเสียอีกค่ะและนั้นถ้าท่านใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นประจําแล้วเนี่ยสุขภาพที่สมบูรณ์จะนําไปสู่ความงามนําไปสู่การใช้ทดแทนยาในตู้ยาประจําบ้านและข้อสําคัญค่ะกะทิที่ถูกทอดทิ้งนะคะกะทินั่นแหละที่มาจากมะพร้าวและมีน้ํามันมะพร้าวในนั้นแหละคะ่ะ ที่เราทอดทิ้งมานานนะคะต่อไปนี้มันจะต้องถูกนํามาลงจกระทะเพื่อจะนํามาผัดแกงต้มให้รื่นรมสมุรากันอีกต่อไปข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับท่านอาจารย์ดร์นรงชลเลากันเลยค่ะขอจะเจริญธรรมสวัดีค่ะสวัสดีครับค่ะท่านอาจารย์ค่ะ <laughs> นั่นก็คือสิ่งที่หมอฟรักอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้มายืนยันด้วยตนเองนะคะ <laughs> ในฐานะผู้มีประสบการณ์มีความรู้สูงแต่ก่อนอื่นมีคนที่สนใจติดตามเนี่ยเขาอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ย บอกความแตกต่างของมะพร้าวจากผลที่เปิดผ่าออกนะคะมะพร้าวแก่เปิดผ่าออกแล้วก็เอามารับประทานเลยนะคะคนั่นหนึ่งประการที่สองชาวใต้มักจะเอาไปขูด เขาเรียกเหล็กขูดนะคะแล้วก็มาใช้น้ําคั้นเป็นกะทิกับประการที่3ที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อ2วันก่อนเรานํามาสกัดเย็นก็คือเป็นเวอร์จิ้นโคคอนท์ออยนะคะบริสุทธิ์มะม่วมะพร้าวหีบเย็นบริสุทธิ์หรือที่อาจารย์เรียกว่าบีบเย็นบริสุทธิ์ผมเลือกมะพร้าวจังเลยอ๋อมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์กว่าโฟมกว่าน้ำมันบริสุทธิ์ับดีกว่าบริสุทธิ์คือคําว่าบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะมันหมายถึงว่าไม่มีอะไรเจือปน แต่พรมันจันหรือเวอร์จินน่ะมันสูงกว่าเยอะเลยคือมันดีกว่าบริสุทธิ์เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่มีอะไรเจือปนนะฮะมันมันไม่ถูกความร้อนไม่ถูกกับสารเคมีมันทุกสิ่งทุกอย่างยังดีเหมือนเดิมค่ะแล้วสามอย่างเนี่ยค่ะทั้งเนื้อมะพร้าวกะทิแล้วก็น้ำมันมะพร้าวพรมันจานเนี่ยแตกต่างกันยังไง การแรกนะฮะมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่วิเศษที่สุดที่มันสามารถจะสร้างน้ําได้สามอย่างนีข่ขอขอขูดเพื่อนเบื้องต้นไปนิดนะฮะน้ำได้ที่เราเห็นบ่อยๆซอน้ํามะพร้าวที่เราดื่มโดยเฉพาะน้ํามะพร้าวอ่อนมันมรสชาติดีมีวิตามินมีฮอร์โมนช่วยไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรสารพัดเลยนะ,ะอันนั้นน้ำมะพร้าวแล้วก็ชาวบ,บ้านเขาก็าไปปาด จันเอาเอา,เอาน,น้ำตาลสดาาน้ำตาลสดก็มาทําน้ําตาลตัวน้ําตาลสดก็เป็นน้ําที่จัดนรมร้าวเหมือนกันน้ที่สามก็คือน้ํากะทิ<อ>น้ำกะทิก็ได้จากการที่เอามะพร้าวแก่เนี่ยม,มาขูดแล้วมาคั้นจนกระทั่งเป็นน้าําใสๆอาจจะเป็นหัวกะทิมีเปอร์เซ็นต์ไขมัน24 หรือเป็นหางกะทิมีประมาณ17เซนตะ,ะน้าที่สี่ก็คือน้ํามันมะพร้าวที่เราพูดถึงตลอดมา<ะ>ที่ผ่านมาเนี่ยฮะสามน้ำเนี่ยเ,เป็นน้ําที่เรียกว่าผมเรียกว่าเป็นเป็นน้าที่ไม่มีพืชใดในโลกนี้สร้างได้เลยนะโดยเฉพาะน้ํามะพร้าวเนี่ยไม่มีพืชไหนที่มันสร้างน้ําออกมาเป็นน้ําบริสุทธิ์สามารถที่จะใช้เป็นยาฉีดเข้าเป็นเป็นน้ำฉีดเข้าเส้นได้เลยนะแล้วก็ใช้ประโยชน์มากมายในด้านทำให้เราสดชื่น เรามีกําลังวังชาแข็งแรงมีฮอร์โมนเพพมีอะไรสารพัดเลยนะสรุว่าน้ําทั้งสี่เนี่ยผมเรียกว่าจตุวารินนะฮะเป็นน้ําที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับมนุษยชาติจตุประวสีวารินตัวน้ำน้าสี่อย่างเกิดมาจากกลปพฤกคือต้นมะพร้าวซึ่งเป็นพืชที่เขาบอกว่าสุขสิ้นทุกอย่างที่ปรารถนาได้จากต้นนี้นี่เป็นภาษาสันสกฤตเป็นรากฐานของคําที่เรามาใช้เป็นต้นไม้ต้นกลปพฤกที่เรามาส้อยในงาน งานการชาติงานอะไรนแะคำว่ากาลปะพึกเนี่ยหมายถึงต้นไม้กบสวั์มีอยู่ห้าต้นแต่ต้นนี้เป็นต้นที่ใช้มากที่สุดเพราะเราได้อะไรจากมันเยอะนะฮะเป็นภาษาสัทกฤตซึ่งแปลว่ามะพร้าวค่ะดีจังเลยค่ะทีนี้ท่านท่านมาถึงทีนี่ตอนที่ว่าไอเนื้อมะพร้าวเนี่ยนะฮะไอตอนอ่อนๆเนี่ยมันก็ยังไม่มีไม่มีไขมันนะฮะมีแต่โปรตีนมีแต่คาร์โบไฮเดรตมีแต่น้ำตาลแล้วก็พวกเลือแร่พวก แหล่งต่างซึ่งก็เป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะเราบริโภคมะพร้าวอ่อนนี่เราได้เไยเยอะจากเนื้อมะพร้าว<ช>และก็น้มามะพร้าวจริงๆน้ํามะพร้าวมันก็เป็นส่วนของเนื้อมะพร้าวในทางเพื่อศาสตร์เราเรียกว่าเป็นลิควิดเอนโดสเปิร์มส่วนเนื้อ,อเนื้อพร้าวเป็น solid โดสเป p e r มเนื้อมะพร้าวมันจะค่อยๆสะสมะให้แก่นน้ำมะพร้าวเนี่ยสะสมทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งมันสูงขึ้นมากขึ้นหนาขึ้นทีแรกกัชั้นหนึ่งชั้นขึ้นสองชั้นพอสองชั้นเนี่ย ดีและสาหรับมะบเท้าอ่อนนักนอกจากนั้นพอพ้นจากหน้าไปมันก็หนาขึ้นหนาขึ้นมันก็จะมีเส้นใหญ่เรียกเยื่อใหญ่หรือ,ไฟ,อรไฟเบอร์เพิ่มขึ้นมีไขมันมากขึ้นน้าตาลพวกอะไรก็ลดลงนะโปรตีนก็ลดลง พอเมื่อมันแก่มันจะแก่สองระยะแก่แบบเคเล็กทืนทึกนะคือนท,ทึกนี่เราเหมาะสาหรับมาทำขนมทําอะไรมันยังไม่แก่เต็มที่ย,ทย,ย,ยังมีน้ําปนอยู่ไขมันอย่างน้อยแต่พอแก่เต็มที่เราเรียกว่ามะพร้าวห้า<อ>ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยปเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันจะสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้แหละเราเอามาใช้อันแรกง่ายๆเลยนะฮะสามารถจะเอาเนื้อมะพร้าวแก่เนี่ยมาขูดทําเป็นมะพร้าว แก้วก็ได้ทําเป็นชิ้นๆแล้วหั่นทําเป็นไอ้พวกแก่ช้นทึบหรือแหว l แก่ห้าวคะแก่ห้าวแท้าต้องห้าวแล้วนหละครับตอนนี้ชิ้นทึบอามาขูดทําเป็นอาหารางอย่างได้นะแต่ห้าวเนี่ยมันจะมีไขมันเต็มที่เลยเราทําเป็นอ่ามะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วไอที่เราทํากินกับอะไรนะฮะอย่างคำาุ้นเนี้ยนะฮะหรือมะพร้าวทุกอย่างที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ย S 2> <S 2> เอามะพร้าวแก่มาขูดหรือตัดเป็นชิ้นๆบริโภคเลยกินส้าปกรอบได้เลยอย่างที่ผุบอกเมื่อวันต่อนี่นะครว่าในยุโรปตอนใต้เนี่ยเขาดิยมมากเลยเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยเสียบไม้เข้าแช่เย็นแล้วก็เดินกัด ตามลาซา่าต่างๆในยุโรปในเมืองใหญ่ๆของอยุโรปตอนใต้แข่งมีหมดเลยระชอบมากเลยนะมันทั้งอร่อยและได้ประโยชน์มากเพราะว่าม,มันมีเยื่อใยห,หรือไฟเบอร์เนี่ยมากที่สุดในบรรดาพืชที่มีอยู่ในโลกนี้เลยอ้เหรอคะต่างประเทศเขาคุยว่าไฟไฟ,ไฟเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งสําคัญท,ที่เราจะทําให้ไอ้ลำไส้ของเราเนี่ยปราศจากปราศจากเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้นี่นะครับปรากฏว่าเขาก็แนะนาให้กินอะไรวิต ฟลาววิดฟลาววิดฟลาววิดช็อตแบรนด์วิดแบรนด์เป็นเป็นรัมที่ได้จากข้าวสาลีซึ่งเขาบอกว่ามีมีไฟเบอร์มีไอเยื่อใหญ่ในอ๋อจมูกข้าวสาลีเหรอไม่ใช่ฮะมันเป็นฟลาวเป็นเป็นครัับมเป็นเป็นรัมเลยทีเดียวเหมือนกับรัมข้าวเราแต่เขาเป็นรัมของข้าวสาลีรัมข้าวสาลีมีเยื่อใหญ่เนี่ยสูงมากตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต แล้วเขาบอกว่าอันนี้มันสามารถจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีมะเร็งเฉพาะอาหารพวกนี้นะครับจะปรากฏว่าเราเอามาทานครับเหมือนกับเอากระดาษแข็งแช่น้ําแล้วมาทานม,มันไม่มีรสชาติเลยไม่อร่อยเอาเลยแต่ในขณะที่เนื้อมะพร้าวเราเนี่ยนะฮะรสชาติมันเป็นเยี่ยมมัน,ม,นมันกรอบมันหวานมันทุกอย่างมันมีรสชาติที่ดีแต่ดีไฟเบอร์ถึงเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นตะ์ มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะมีไฟเบอร์สูงเท่ากับเนื้อมะพร้าวแก่อีกเลยแล้วก็นอร่อยกินอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์โด<ม>ยเฉพาะเราจะเป็นไม่ไมเป็นมะเร็งเลยมันจะไปครูดเอาไอ้เชื้อโรคที่ติดอยู่กับลำไส้ออกไปหมดมอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าว